เดี๋ยว ไปนอนใจกัน
วันเสาร์
แก
แม่ใกล้ๆ
พื้นได้เสียงใส่อุดรหรือขอนแก่น อุดร กี่โมง
เริ่มอัดเที่ยง
สิบเอ็ดจ้ะ พ่อจะไปบอก
ไปดีครับไปเรียนน้ำอยู่
เริ่มอัดเที่ยง
ผู้ใดสิใส่ผู้ใดสิใส่ คนนี้บ่
ซิงเกิลไปหน่อยก่อน
ซิงเกิลไปหน่อย
เอิ้นหักนางเอกไงอันนี้เอิ้นหักนางเอกหน่อย
ออกไป
ไป
ไปพักผ่อนลูก
แล้วจ้า
ครับไป
จ้าไปพักผ่อนลูก มารอถ่ายรูปจะโดนแล้ว รอถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงแหม
ไป
ขอได้ลูกก็ได้ดี
<laughs> ไปพี่น้องไปส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นรถครับ ปืนใส่เสียงเราด้วยพี่น้องครับเตรียมตัวครับวันที่สิบแปดนะครับ วันที่สิบแปดครับแชร์เพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ น้องหญิงนะครับ ส่วนเพลงพ่อโจกะ ในเป็นวันที่ยี่สิบสี่ครับยืนนึงเป็นเขายืนเมาไม่ได้
พอนอนหมุนมาได้
เอาเฮ็ดอีไปได้ <laughs> ไปได้อยู่ น้องต้องกลับไปพักผ่อนนะครับมืออื่นใส่เสียงครับ ขอกำลังใจให้น้องอิงครับพรุ่งนี้ ใส่เสียง เอิญฮักนางเอกน้อย พูดอะไรครับทั้งหน้าเลย
หนึ่งสองสาม อาเรียมนะ เห็นมากกว่าท่าน เห็นบ่แจ่งบ่ เอางามเด้อ
หนึ่ง
สองลูก ไอ้ภาพนึง โตแทงงามค่ะ
เตอแท้งามคักท่านว่าเบย
งามแห้งอีหลี
งามแห้งอีหลี เอารองเท้าคือแต่หักแท้
ไปวันพันปีบ่เคยมาส่ง
ซื้อแต่หึงน่ะ รองเท้าใครซื้อมาให้น่ารักจังเลย
หนูจำไม่ได้แล้วมันเยอะมาก
<laughs>
จ้าของใครเป็นของใคร มานั่งของใครนั่ง
ไกลยังนี่บ่ล่ะพระเอกหม่องพัก
ไม่ได้
หม่องพักอ่ะ อ๋อ ครับ มือเราทำการแสดงอยู่อุดรธานีเด้อพี่น้องครับ
เป็นน้ำอีหยังแตกเต็มรถเลย
นี่ครับมืออื่นครับ
เออตาซื้อให้เด้อ เนี่ยเต็มรถเลย
อะไร
มันแตกแล้วมันเฮียซาไปเลยพักกันเซ็ตประสาท
น้ำดื่มเหรอน้ำเนี่ย
เท่าหลังยาวขึ้นเรื่องของพวกนี้ นี่แม่เอาลงเต็มเลยในรถนะ เมื่อเราผักกระดาษ
นี่ครับบ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ เอาโอเคครับแม่หน่อยเดินทางปลอดภัยเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ดอกอีหยังมัน ต้นอีหยัง
คือประคามเทียดเทโอเมน เออ
อุ้ยมันงามเลย
มันแน่นเนาะมันแน่นดีเนาะ
แม่น จะไปปลูกขังแต่ย่านงูเขียว
เดี๋ยวก็รู้ว่าอีเป็นอย่างเดี๋ยวพี่น้องกับคอมเมนต์
เออต้นมันอีหยัง มันปลูกแบบใดวะ งามเลยนี่พ่อนนท์
นี่ได้เคลียร์มันแม่นบ่
เออ
เนี่ย แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น <laughs> นึกว่าจะเป็นเคลียร์
อันนี้ต้นง่วงสร้างตัวนั้น
ดี
เขาอยากไปใส่
ขึ้นรถแล้ว
เอ้ยแองจี้อะ
แล้วพี่แองจี้ไปเอากระเป๋าค่ะ
ไปแล้วค่ะพ่อนนท์เจอกัน
ครับครับ ครับ อยู่ข้างหลัง อ่ารถพีเอสดีไป สุดยอดเลยครับอุ๋งอิ๋งพ่อโจ เหตุงาน หามรุ่งหามค่ำครับเพื่อคนอยู่ทั้งหลัง สมาชิกในวงครับจะได้มีงานมีการมีซื้อมีเสียง ครับ อุ๋งอิ๋งพ่อโจดังกับสมาชิกทุกคนก็ได้มีงานเฮ็ดตลอดนะครับ เป็นกำลังใจ ให้พ่อลูกคู่บุญ นี่ยัง
มันเป็นแบบไหน
นี่ยัง
หน้า
ก้อยคาโคงสิ
เป็นแบบไหน
ซื้อร้านเพิ่นออกว่า มีค่อนข้างแคบจังน้อยครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่ง หกทุ่มห้าสิบแปดครับ ส่วนกลุ่มปิดครับพี่น้องล้อนะครับยี่เป็นมือใด บอสโจว่าไหนอีเป็นสิบแปดนั่นบ่ปล่อยเพลงอุ๋งอิ๋ง สิบแปดสิบเก้ายี่สิบครับกลุ่มนี้จักบาท เก้ามือคือเก้าครับ เริ่มจากวันที่สิบแปดครับ มือแรกปล่อยเพลงอุ๋งอิ๋งมีกลุ่มปิด ศิลปินรับเชิญบาสปฐมนันท์ นางเอกบาสปฐมนันท์วันที่สิบเก้าครับ แต่ส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่เอาพี่น้อง รอเบิ่ง แจ้งข่าวทั้งเพจทั้ง YouTube ครับ
เสี่ยนนท์
สวัสดีครับกลับแล้วบ่ครับ
ครับหล่อสวัสดีค่ะเจ๊สวยสวย
<laughs> ครับ
เออน่าสกินหน่อยว่าเอพักสายตาเฉยๆก็น่า
เป็นมอไซค์มอไซค์จอดเต็มครับมอไซค์
ผู้ใดที่เคียงข้างคอยเป็นไทยละคร
เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนี้ครับ
ที่หูในมาเพื่อจับ
พอกันมื้ออื่นอยู่อุดรครับ
สุวรรณบทสบทเกียน
ก็ได้เข้าไปหามอดก่อน
แถบบ่เหลือแนวที่สืบต่อ